ทุกคนถ้ารู้วิธีการเติมบุญจะไม่มีวันตกต่ำเลยอันนี้หลวงพ่อพุธบอกนะคะหลวงพ่อพุธวัดป่าสารวัครแล้วท่านบอกวิธีการที่จะรักษาบุญง่ายที่สุดที่ไม่ต้องออกจากบ้านเลยก็ทำได้แทบไม่ต้องไปวัดเลยแทบไม่ต้องใส่บาทเลยแต่ท่านไม่ได้หมายความว่าไม่ให้เราไปวัดไม่ให้เราใส่บาทนะคะค,ความหมายของท่านคือการเติมบุญ เหมือนเราเหมือนเวลา,าเราไป<ก>วัด,ดอ่าเหมือนเราไปวัดเราเติมเงินพันสมมุตินะครับสมมติว่าเรามีกระปุกอมสินการไปวัดของเราก็เหมือนการเติมเงินพันแต่การอยู่บ้านไม่ได้ไปวัดไม่ได้ออกไปใส่บาตรไม่ได้ทาบุญที่อื่นน่ะมันออกไปไม่ได้ไมันติดโควิดหรือว่ามันวิกนู่นนี่นั่นท่านก็บอกก็เติมแบงค์ยี่สิบไปก่อนซิเติมไปเรื่อยๆมันก็ถึงพันอ่ะแบบนี้แต่ถ้ามีโอกาสได้ไปวัดอ่ะ ก็สะสมแบงค์พันมีโอกาสได้สร้างพระสะสมแบงค์ห้าร้อยมีโอกาสได้ให้เงินพ่อแม่สะสมแบงค์หมื่นทุกคนเป็นปึกมีโอกาสได้แบบตอบแทนบุญคุณพ่อแม่บุญคุณคนที่เป็นครูบาอาจารย์ตอบแทนบุญคุณคนที่มีพระคุณเป็นการหยอดเงินแสนเห็นไหมท่านก็บอกว่าการที่เราอยู่บ้านสมมตินะคะมันมีแบงค์เอ้ยมันมีเหรียญหนึ่งบาทห้าบาทสิบบาท อะไรแบบนี้ท่านบอกว่าอยากเติมแบงค์ยี่สิบอ่ะแล้วแบบเติมเติมเติมอย่างทีทีแป๊บเดียวมันก็ถึงแบงค์พันแบงค์หมื่นแบงค์แสนนะทุกคนก็คือเป็นปึกแต่เราต้องทําอย่างสม่าเสมอท่านแนะนําค่ะอันนี้ท่านแนะนําเลยนะฟังมาแล้วเอามาบอกต่อท่านบอกว่าให้สวดอิติปิโสเกินอายุหนึ่งจบทุกคนม <า S 2> แม้คุณจะไม่สวดอะไรเลย แค่น้ำโมตสากอาลาหังสัมมาสมมตินะคะน้ำโมตสาเสร็จอลหังสัมมาเสร็จแล้วสวดอิติปิโสเกินอายุหนึ่งปีทุกคนทรัพย์ในอดีตจะงอบุญที่คุณน่ะที่ที่มันใกล้จะหมดจากชาติที่แล้วอะค่ะมันจะเริ่มเติมไปทีละยี่สิบยี่สิบยี่สิบมันจะทําให้ใครที่จะมาหักหลังคุณมันก็จะหายไปคุณจะเจอบัติเหตุคุณก็จะไม่เจอคุณจะแคลค่ะนี่หลวงพ่อพุธบอกจริง